0957จ้า
พุ่งแบบว่าสุดยอดอะ
เริ่มนับตอนไหนตอนเขาร้องเหรอ
ถอด
ออกมาทั้งตัวค่ะคุณแม่
ทั้งตัว
เดี๋ยวนะ แม่
ถ้าตอนร้องจะร้องก่อน
ยังกัน
ให้
สวยด้วย
ถ้าแตะแบบนั้นเจ็บไหมคะคุณพี นั่นสิ อย่างนี้ไม่รู้สึกเลยนะ
มันเป็นตัดมีเดียม
ตัดมีเดียมจ้า
รู้สึกว่าหมอกดแต่ไม่ได้รู้สึก
โอเคจ้ะจะรู้สึกแบบนั้นนะคะแต่จะไม่เจ็บหรอก
ปีขาที่
ฉีกถึงก้นหรือเปล่า
ไม่โคตรไม่ถึงหมอตัดไว้อยู่
เฉียงเฉียง
ไม่ตัดแนวตรงจะได้เปิดแผลน้อยลง
ต้องมาลูก เออร้อน
แผลเดิมที่อเมริกาแผลตรงนะ
น้องตอนยาพยาบาล
ไหนมีเดียม
ตอนแรกเขาจะไม่ตัดเราบอกให้เขาทำ
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอแสดงว่าทางนู้นเขาแบบ
แล้วก็ตัวแดงดี
ทุกอย่างนี่ natural สุดๆโหถ้าไม่ทำนี่แบบว่า
ร้องแรงๆลูกไม่กลั้นนะ
มันจะฉีกนะ
คุณเก่ง
เอ๊ะมันชื่อภาษาไทยไม่นะคะพี่หนูก็บอกชื่อเป็นภาษาบอกนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ
แต่ก็ไม่คิดว่าทางนู้นจะบล็อกนะ
เออคนไข้เขาชื่อในคอมก็เป็นภาษาอังกฤษนะ
นึกว่าทุกอย่าง และ
จ่ายเพิ่มไม่
คะ
ออก
ได้อยู่เป็นประกัน
เราขอใช่ไหม
โอ้หนูไม่ได้แจ้งเป็นภาษาไทยค่ะพี่ปิ๊ก
คุณแม่ไม่เอามือ ขึ้นมาไว้แค่นี้นะคะ
เออตอนนี้เขาพิมพ์ชื่อแม่เป็นภาษาไทยเหรอคะ
ไม่เอาไว้แค่นั้นนะ
แล้วอันนี้คือเวชระเบียนใช่ไหมคะพี่ปิ๊กอ๋อเออได้ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ชื่อเขาก็เป็นภาษาไทย ไม่ใช่หมายถึงอีกคนนึง
อ๋อ
ไปดูดนมดีกว่า
เดี๋ยวได้ดูแป๊บนึงตาคุณแม่อยากเห็นแล้ว
ไปลูกไปดูดนมเดี๋ยวให้น้องดูดนมหน่อยนะคะ
นี่เดี๋ยวขอทำขึ้น